Are meaningless. Now part with your fists.
Kill. Our turret has been destroyed. Shut down.
มาสวัสดีหมดทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ลินมาก็โดดแล้วทุกคนเนาะซึ่งว่าเป็นคลิปที่ว่าอ่าหนึ่งระหว่างออดัสกับเดียรอนั่นเองทุกคนเนาะซึ่งว่า เอฟ ซี ผู้นี้อ่าได้มาขอหนึ่งอ่าคิดว่าจะหนึ่งออดัสนะแต่ว่าเขามาในเกมแล้วแล้วก็ อ่ามาลินเป็นอันนี้ทุกคนเนาะลินเป็นเดียรอกับออดัสทุกคนเนาะและนี่ก็จะเป็นสอง TikTok ของเราทุกคนเนาะ เอาทุกคนเนาะเป็นว่าเกมนี้ทุกคนมาเบิ่งนำกันทุกคนเนาะสิเป็นจะได้ทุกคนระหว่างอ่าออดัสกับเดียรอทุกคนแต่ว่าก็ ขึ้นกับอาการลินของคนทุกคนเนาะแต่ว่าเดียรอดนี่ก็เคยแพ้มาแล้วทุกคนเนาะอืมตอนที่ว่าลินในช่วงนั้นทุกคนเนาะช่วงที่ว่าอ่าเดียรอดได้มีการปรับมาใหม่ๆนะช่วงใหม่ๆตอนนั้นออดัสเฮาลินก็เคยแพ้มาแล้วทุกคนเนาะเอาเป็นว่าทุกคนเนาะตอนนี้ก็มาเจอกันทุกคนระหว่างออดัสอ่าเบโดหนึ่งทุกคนมาพบกับเดียรอด TikTok คนนี้ทุกคนเนาะบ่ได้ธรรมดาเลยทุกคนเนาะก็ต้องมาเบิ่งนำกันทุกคนรอติดตามรอลุ้นนำกันว่าสิเป็นจะได้ทุกคนเนาะอ่าเบโดหนึ่งสิสามารถเอาชนะได้หรือบ่หรือบ่ไหวเดียรอดก็เป็นไปได้ทุกคนอ่าตอนนี้ก็ถือว่าขอฟาร์มกันไปก่อนทุกคนแต่ว่าตอนนี้เดียรอดน่าจะมาหาเฮาทุกคนอ่าเดี๋ยวขอตีทองเข้าไปทองสองสามบาททุกคนจังหวะนี้ขอกลับบ้านก่อนอาจจะได้เดียรอดมันต้องมาอยู่แล้วจังหวะนี้มาแล้วทุกคนเนาะเขามาจังหวะนี้โอ้โหบอกเลยว่าแม่งโคตรแห้งทุกคนสำหรับเดียรอดแต่ว่าก็เป็นคิวแรกที่ว่าทางเดียรอดเก็บไปทุกคนโอ้โหผ่าจนได้เลยทุกคนเนาะอ่าหลังจากนั้นเราก็ว่าเปิดก้อนได้ปูดว่าซั่น <laughs> เอาเนาะทุกคนเนาะปฏิเข้ามาแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบโดหนึ่งเฮ็ดคลิปต่อๆไปแน่ทุกคนเนาะอ่าซื้อว่าก็บ่ได้ขออิหยังมากมายทุกคนเนาะขอแค่อ่าขอแค่กดติดตามเท่านั้นเองนะทุกคนเนาะบ่ได้ขออิหยังมากมายทุกคนเนาะอ่ารับชมคลิปนี้แล้วก็กดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ก็ได้ทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวขอฟังขอเก็บ stack กันไปก่อนทุกคนเนาะตอนนี้กำลังได้เลเวลสี่เองบ่ฮู้ว่าสิไหวทางเดียรอดหรือบ่นี่ ก็ต้องมารอติดตามเบิ่งเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าตอนนี้ขอเก็บ stack กันไปก่อนทุกคนเนาะสำหรับออดัสนี่สะสม stack กันก่อน แต่ว่ามาจังหวะนี้ขอบินไปก่อนทุกคนเนาะเพราะว่าอ่าขี้เกียจแล่นนะ เออ <laughs> บินมาหาคลิปเลนกลางนี่อืมเก็บ stack กันก่อนทุกคนนะใจเย็นๆถ้าได้ stack สมมาพาควรแล้วจึงจะไปจัดกันทุกคนเนาะสำหรับเดียรอด แต่ว่าตอนนี้เราน่าจะไล่เฮาเลยทุกคนเนาะเพราะว่าเดียรอดมันจะได้เปรียบอยู่แล้วสำหรับต้นเกมทุกคนมันแห้งอยู่แล้วแต่ว่ามาจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหไล่จนหอดป้อมเลยทีเดียวอ่าแต่ว่ามาตอนนี้ก็ขอเก็บโตก่อนเด้ออ่าใจเย็นๆก่อน <laughs> อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวสิว่ายานเดียรอดเกินไปนะ แต่ว่าส่วนต้นเกมนี่ก็เป็นตาย้านอยู่ทุกคนแต่ว่าส่วน late game นี่ก็พอสู้ได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่แน่นอนว่าสิชนะเดียรอดตลอดไปบ่อ่ามันก็มีแพ้มีชนะไปทุกคนเนาะอ่าแต่ว่ามันก็ขึ้นการฟาร์มเหมือนกันถ้าหากว่าเฮาฟาร์มไว้ในส่วนข้างกลางเกมเดียรอดบ่ไหวเฮาอยู่แล้วทุกคนเอามาจังหวะทุกคนแล้วน่าจะพลาดเองทุกคนโอ้โหแล้วเขามาทุกคนเอาป้อมยิงไปทุกคนแต่ว่ามาจังหวะนี้ก็เป่านั่นยัดเข้าไปเรียบร้อยทุกคนเนาะโอ้โหทุกคนถือว่าเราพลาดจนได้อ่าแต่กี้นี้เราน่าจะกดสกิลสองผิดทุกคนมันเข้าไปในป้อมแล้วก็ถือ stun ของสกิลสองของเฮาทุกคนเนาะโดนป้อมยิงอ่าตามด้วย damage กับปั่นของเฮาที่ว่าถูกไปทุกคน หลังจากนั้นเราก็พิมพ์มาว่าตึงว่าซั่น <laughs> เราก็น่าจะอ่าพิมพ์มาสดบ่เลยได้นี่ทุกคนเนาะเอ้าจังหวะนี้ขออ่าตีคลิปนี้ไปก่อนแต่ว่าเราเห็นเฮาจังหวะนี้ก็ไล่บ่ปล่อยเลยทุกคนเนาะสำหรับเดียรอดโอ้โหทุกคนเนาะใจเย็นก่อนเดี๋ยวขออีกซ้ำสองเลเวลซ้ำเลเวลแปดก่อนแต่ว่ามาจังหวะนี้คลิปแม่งโคตรหลายทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเก็บ stack ก่อนใจเย็นๆก่อนเดียรอดใจเย็นๆเออเดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วเออเอาตอนนี้เดี๋ยวลงไปเล่นกลางทุกคนเนาะก็ต้องรอดูต่อติดตามเบิ่งทุกคนเนาะสิเป็นจังไดทุกคนแต่ว่ามาช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่ว่าอืมเฮ็ดคลิปบ่ค่อยปกติปานใดว่าจะลงคลิปทุกมื้อแหละทุกคนแต่ว่าอืมบ่ได้ลงทุกมื้อ สองสาม มื้อลงคลิปหนึ่งทุกคนว่าหวังว่าทุกคนสิบ่เบื่ออ่าและก็หวังว่าทุกคนสิถูกใจทุกคนเนาะหากว่าคอนเทนต์ตัวที่ว่าทุกคนขอมายังบ่ทันเฮ็ดก็ต้องขอโทษนำแต่ว่ามาจังหวะทุกคนเข้าไปโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยทุกคนเนาะโอ้โหทุกคนสุหวานเจี๊ยบเลยแต่ว่าจังหวะนี้ทุกคนเนาะลีกสกิลอ่า ulti ของเราได้ทุกคนคิดว่าจะเก็บไปได้แล้วแต่ว่าสุดท้ายทุกคนอื้อหืออีกมัดเดียวเองทุกคนเนาะบ่ไหวทุกคนไม่ต้องเรียนรอที่ว่าเก็บเข้าไปทุกคนอุตส่าห์ลีกสกิล ulti ของเราได้อ่าว่าสิเก็บไปแบบงามๆสุดท้ายแล้วก็อืมคือที่เห็นทุกคนเนาะเรียบร้อยไปเลย หลังจากนั้นแล้วก็ว่าถ่ายเกมบ่ไหว <laughs> อ่ามันก็ต้องรอลุ้นรอติดตามทุกคนเนาะมันก็บ่มีอิหยังแน่นอนทุกคนเนาะ late game ท้ายเกมอืมอิหยังก็เกิดขึ้นได้ทุกคนเฮาบ่การันตีไปดอกว่าอ่ามันสิชนะนะแต่ว่าเฮาลิ้นก็อืมมันอยู่ในเกมอะนะมีแพ้มีชนะทุกคน แต่ว่าสำหรับคอนเทนต์ที่ว่าทุกคนขอมาก็หลายมื้อแล้วทุกคนที่ว่าบ่ได้มาเฮ็ดให้ทุกคนเนาะขอมาก็โดนแล้วอ่าซึ่งว่าออดัสเครื่องสีแดงนี่นะ เออก็ขอมาโดนแล้วแต่ว่าเฮายังบ่ทันมีเวลาได้มาเฮ็ดเลย แต่ว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปเก่าที่ว่าอัดไว้แต่โดนๆแล้วเออที่ว่าบันทึกไว้นะแต่ว่าบ่ได้มีเวลาได้มาตัดลงนะก็เลยอ่ามาเอาลงในตอนนี้บ่ฮู้ว่าน้องที่ว่ามาหนึ่งๆนำเฮานี่บ่ฮู้ว่าอืมสิลืมไปแล้วหรือบ่อ่าเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปไปแต่ตอนดินนำกันพู้นแหละอ่าแล้วก็น่าจะคิดว่าเฮาจะบ่ลงแล้วนะแต่ว่าเขามาจะว่าทุกคนเราน่าจะพลาดเอง เขามาก็โดนป้อมยิงทุกคนแต่ว่าเฮาก็บ่กล้าไปทุกคนนะว่าสิบินเข้าไปแต่บ่กล้าอ่าถ้าบินเข้าไปนี่ก็น่าจะโดนตุยคือเก่าทุกคนเนาะจำเป็นต้องถอยออกมาก่อนทุกคนหาจังหวะใหม่อ่าเก็บ stack สะสม stack สะสม damage ไปก่อน แต่ว่าตอนนี้เราค่อนข้างที่แบบว่ามันไล่บีบีเฮาเลยนะทุกคนเนาะแบบไล่กดเฮาเลย เอาจังหวะนี้ว่าจะได้ เบิ่งเลือดเขาก็ได้จักหน่อยเดียวกว่า แต่ว่าเขามาจังหวะนี้ขอทุบกีไปบาทหนึ่งมัดที่สองทุบเราไปจังหวะนี้ว่าจะได้ โอ้โหแต่ว่าเราแทงเขาไปบาทหนึ่งเกือบหมดเลย แต่ว่าจังหวะนี้ก็เรียบร้อยทุกคนถ้าหากว่าเลือดซ้ำกันตะกี้นี่บ่ไหวเราแน่นอนทุกคนเนาะสังเกตเบิ่งเราใส่อันติเสียบเข้ามานี่เกือบแม่งเกือบหมดเลยทุกคนเนาะบอกเลยว่าแม่งโคตรแฮงโอ้โหหลังจากนั้นแล้วก็ว่าฮ่าๆแล้วน่าจะอืมรู้สึกแบบว่าแม่งโคตรแฮงไปเลยนะอ้าวเดี๋ยวก็ฮู้ว่าอัลดัสมันแฮงส่ำใดนะ เออตึงมากว่าซั่นเออชอบว่ะ <laughs> ชอบพูดอย่างนี้ว่ะเออ เอาเดี๋ยวขอเก็บ stack ขอเอา buff ไปก่อนฟาร์มเลเวลเก็บเงินเก็บคำไปก่อนเนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวจึงคอยไปทุบมันสลับเดียรอดนี่เดี๋ยวก็ปั่นอัลดัสมัดขวาสั่งใต้ทุบไปเรียบร้อยแน่นอนทุกคน เอาแต่ว่าตอนนี้ขอเก็บ stack กันต่ออีก เออใจเย็นๆก่อนทุกคนแต่ว่ามาตอนนี้นี่ค่อนข้างที่ว่า damage ก็ค่อนข้างที่แบบอืมแฮงพอสมควรทุกคนเพราะว่า stack ก็หลายพอสมควรแล้ว มาทุกคนจังหวะนี้เปิด ulti เขาไปใส่เลยทุกคนเนาะจัดกันเลยทุกคนเนาะเล่นการจังหวะนี้ถูกไปสองมัดทุกคนเกือบหมดไปแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหมันจะเกินไปเลยทุกคนอ่าถือว่าตอนนี้ก็เริ่มมาเลยทุกคนเนาะสำหรับ damage ของอัลดัสทุกคนถูกไปตะกี้สองมัดเกือบแตกแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อ่าโดนอันนั้นไป อ่าโดนพลังของเอ็มเอ็มของเฮาทุกคนเนาะซึ่งว่าพลังเวทตัวนั้นนะ เอาแต่ว่าจังหวะนี้แล้วก็พิมพ์มาว่าสิบ่ไหวบ่หยังนั่นแหละเออเฮาก็ตอบให้กำลังใจเราไปว่าเจ้าอ่อนให้ซื่อๆดอกว่าซั่น <laughs> หลังจากนั้นแล้วก็บอกว่าอืมอืมแล้วก็บอกว่ามันบอกว่าทุย หลังจากนั้นก็บ <laughs> อกเขาว่าอ่าหกคิวจบอืมหรือว่าหกคิวพอนะไปที่ใดหกคิวก็คือโอเคชนะไปเลย หลังจากนั้นเขาก็ว่าโอเคทุกคนเนาะ มา เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะไผสิได้หกคิวก่อนทุกคนระหว่างอ่าเดียรอดกับอัลดัสทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราน่าจะบ่กล้าออกมาจากบ้านเลยแน่นอนทุกคนเพราะว่าโดนกับปานเข้าไปทุบสองมัดไปตะกี้นี่ก็อืมเราน่าก็จะย่านพอสมควรโดนเอาแต่ว่าตอนนี้ขอเก็บเครื่องไปก่อนทุกคนแต่สำหรับเครื่องก็เอาไปใส่ได้ทุกคนเนาะก็บ่ได้ห่วงดอกอืม <laughs> มันก็ขึ้นกับคนลิ้นกันทุกคนได้เครื่องไปแต่หากว่าบ่มีจังหวะการลิ้นการเข้าอ่าการใส่นี่ก็ มันก็บ่ไหวคือเก่าทุกคนเนาะฉะนั้นแล้วมันต้องบวกกับสเต็ปของเฮาลิ้นทุกคน เอาตอนนี้เครื่องพายเขาเรื่องชามนี่ก็เกือบว่าอืมจะซูซี่ขึ้นมาแล้วทุกคนเนาะเราน่าจะบ่ออกแน่นอนทุกคนเนาะหรือว่าเฮาต้องท่า อ่าเครื่องเราจำบ่หรือใดๆตอนนี้อ่าถ้าหากว่าสิเอากับเรานี่น่าจะบ่ได้ทุกคนเนาะ เอาแต่ว่ามาจังหวะนี้ทุกคนเห็นเราแวบๆอยู่เลนกลางเดี๋ยวเขาเดียวมาดักอยู่นี่ก่อนบางทีเราอาจจะเข้ามาเอาคลิปอยู่นี่จังหวะนี้ทุกคนเนาะถูกไปมัดหนึ่งมัดที่สองจังหวะนี้เดี๋ยวเปิด ulti เข้าไปจังหวะนี้ว่าจะได้เดียรอตูมไปบาทหนึ่งมัดที่สองได้หรือบ่จังหวะนี้ว่าจะได้เรียบร้อยทุกคนแต่ว่าเฮาก็เกือบบ่รอดทุกคนถือว่ารอดมาได้คือเก่าทุกคนคิดว่าสิโดนป้อมยิงตายเรียบร้อยแล้วได้ตะกี้นี้ เอา หลังจากนั้นเราก็เก็บมาสี่คิวต่อสองคิวทุกคนถือว่ายังอีกสองคิวก็เรียบร้อยไปแล้วทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราก็ อ่าน่าจะขอฟาร์มทุกคนเนาะขอฟาร์มให้เครื่องจำมาแล้วเพราะว่ายังแต่สองคิว จังหวะนี้ทุกคนเนาะน่าจะอ่ารอถ่าก่อนทุกคนเนาะเอาเป็นว่ารอถ่าเครื่องเราจำก่อนทุกคนเนาะแต่ว่ามาจังหวะนี้เราก็ให้โอกาสเราฟาร์มด้วยเครื่องจำแล้ว มาเบิร์จังหวะนี้ทุกคนเนาะตอนนี้ก็เครื่องจำไปที่หมอแล้วบอกว่าบินไปทุกคนเนี่ยมาเบิร์ในการจังหวะนี้คนเรายืนถ่าอยู่เลนกลางเลย เข้ามาจังหวะนี้แต่ว่าเขาออกว่าอยู่พบจักหน่อยทุกคนเนาะจังหวะนี้ว่าจะได้ตูมไปบาทหนึ่งทุกคนเนาะดีแต่เขากดทันทุกคนเนาะตอนที่ว่าเราใส่อันตีนะ แต่ว่ามาจังหวะนี้แม่งสัญญาณแม่งโคตรปิ้งทุกคนเนาะโอ้โหบ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่สังเกตบนเรือนเฮาเกือบจะหมดแล้ว แต่ว่าทุบไปกับแม่งโคตรหวานเจี๊ยบเลยจังหวะนี้ว่าจะได้ทุกคนมารอลุ้นนำกันทุกคนโอ้โหถือว่าไปทางออดัสเฮาจะว่าเก็บไปคือเก่าเลือดเกือบบ่มีเลยทุกคน
Looking a little
เกือบหมดเลยทุกคนเนาะเกือบรับแต่กลับมาได้เพราะว่าสัญญาณแม่งโคตรปิ้งทุกคนเน็ตโอ้โหบ่อยากสิว่าเลยตะกี้นี่แบบมันมั่วโคตรมั่วเลย แต่ว่ามาตอนนี้ก็ยังบ่ทันดีอยู่ สัญญาณนี่แม่งโคตรมั่วเลยทุกคนเลยบ่ฮู้ว่าเป็นหยังวะเออเดียวดีเดียวหายทุกคนสลับสัญญาณนี่ อ่ะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังทุกคนเนาะถือว่ายังดวงแข็งอยู่เกือบสิตายแล้วก็ยังบ่ตายอยู่ สัญญาณนี่ก็โอ้ยเนาะเคลียร์คลิปเกือบบ่ได้ทุกคนเนาะเกือบแตก <laughs> เกือบแตกแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราบอกว่าล็อกไปว่าซั่นอืมแต่ว่าตอนนี้ก็ทาสัญญาณคือกันนี่อ่าบอกให้ไปอยู่แต่ว่าเฮาก็ทาสัญญาณให้มันดีก่อนเดี๋ยวสัญญาณกลับมาจึงไป อ่าเดี๋ยวพิมพ์บอกแล้วก่อน อ่าเกือบว่าซั่น
All ye who enter here.
เอาสัญญาณนี่ก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปทุกคนแต่ว่าตอนนี้หวังว่าสิบ่ปิ้งคือเก่าอีกมา จังหวะนี้คนเอามาจัดกันอยู่บนเก่าที่เดิมทุกคนเนาะจังหวะนี้ว่าจะได้จัดก็บอกกด ทันอยู่ทุกคนเนาะสลับกดอันตีของเราทุกคนเฮากดไว้อยู่พันอยู่แต่ว่ามาจังหวะนี้ว่าจะได้คอมัดหนึ่งได้หรือบ่โอ้โหยังบ่แตกอยู่จังหวะนี้มัดสุดท้ายมัดสุดท้ายจังหวะนี้โอ้โหเราหนีไปทุกคนถ้าบ่หนีนี่ก็น่าจะเรียบร้อยไปทุกคน
Not belong.
โอ้โหถือว่าหนีไปทุกคนเนาะไปโคตรไวเลยหาบ่เห็นเลยทุกคนเนาะอุตส่าห์ว่าสิได้ขาคิวสุดท้ายทุกคนคิวที่หกก็น่าจะจบไปทุกคนเอา บ่เป็นหยังทุกคนเนาะถือว่าปล่อยให้โอกาสให้เราไปแก้เครื่องใหม่ออกเครื่องใหม่ อ่าถือว่ายังอีกคิวเดียวทุกคนเนาะเฮาก็ชนะไปแล้วทุกคน อ่าใจเย็นๆก่อนทุกคนเนาะปล่อยให้เราแก้เครื่องเฮาก่อน
Our inhibitor turret is under attack.
I oh.
Our turret has been destroyed.
The labyrinth shall never fall. Hmm, you're looking a little lost. <laughs> You have returned, my child.
มาทุกคนตอนนี้เครื่องเราก็น่าจะออกมาใหม่เลยทุกคนเนาะน่าจะแก้เครื่องเขาแล้ว เดี๋ยวมารอติดตามมันกันทุกคนเนาะเดี๋ยวอ่าขอเอาบัฟก่อนจึงจะบินไปหาเราก็ต้องมาเบิ่งนำกันทุกคนเนาะมารอลุ้นมันกันจะเป็นจะได้ทุกคนเนาะสำหรับอ่าเครื่องที่เราออกมาใหม่เพราะว่าตะกี้นี้เฮาก็ตีไปเกือบจะแตกอยู่แล้วทุกคนเนาะสำหรับคิวสุดท้ายแต่ว่าเราก็หนีไปได้ทุกคน เอามาจังหวะนี้ทุกคนได้อยู่เลนกลางทุกคนปล่อยให้เราตีคลิปแล้วก่อนอ่าเดี๋ยวเขาไปเนี่ยเพราะว่าเดียรอดมันดูดเลือดแห้งนะถ้าว่าตีอยู่ในคลิปนี่นะจะบ่ไหวเดียรอดอยู่แล้ว มาทุกคนจังหวะนี้ทุกคนเอาเปิดอันตีเขาไปเลยทุกคนบ่ต้องลีลาจังหวะนี้ เข้ามาใส่กันเลยจังหวะนี้ตูมไปโอ้โหสู้กันสูสีเลย แต่ว่ามาจังหวะนี้เขาไปลืมกดอันนี้ก่อนทุกคนเอ้ยกดวายูก่อนโดยที่อ่าเรายังบ่ทันใส่ ulti ทุกคนเนาะเรียบร้อยทุกคนจังหวะนี้ทุกคนเนาะสู้กันสูสีเลยแต่หากว่าเฮาบ่ถือ ulti ของเดียรอร์ฮน่าจะเรียบร้อยแต่ว่ามามัดสุดท้ายทุกคนเนาะเกือบอยู่แล้วทุกคนกำลังยกมัดขึ้น แต่ว่าโดนเดียรอร์ฮเดียวนี้แต่เพราะว่ามันได้ปรับใหม่ทุกคนเนาะเวลาใส่ skill สองอ่าจำครั้งที่สองมันจะเกาะแบบว่ามันจะอ่าเฮ็ดให้พาศัตรูดึงเข้ามาจักหน่อยนะเพราะว่าอัลดัสนี่เวลามีตัวดึงหรือว่ามีตัวสกิด stun จักหน่อยเลยมันก็จะใส่บ่ได้เลยสำหรับอ่า skill หนึ่งของอัลดัสแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็น่าเสียดายไปทุกคนเนาะป้อมแตกไปโอ้โหทุกคนเนาะสู้กันสูสีเลยกำลังสูสีเลยทีเดียวทุกคนเมื่อกี้นี้อ่าแต่หากว่าพอกันในอีกอืมคิวหน้านี่ก็อาจจะชนะเราไปได้ทุกคนแต่ว่าอืมเสียเปรียบไปตะกี้นี้นิดเดียวเองทุกคนเนาะอ่าลืมไปกดวายูก่อนทุกคนคิดว่าเราใส่ ulti แล้วเอาทุกคนก็บ่เป็นหยังทุกคนก็ถือว่าเป็นทางสกอร์ห้าต่อสามแล้วทุกคนเนาะที่ว่าเราเอาชนะมาได้ทุกคนเอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะทุกคนเนาะก็ถือว่าพ้อกันในคลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลงเพียงเท่านี้ทุกคนเนาะเอาเป็นว่าทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดคลิปหน้าคลิปใหม่ๆที่ว่าทางเราจะลงให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันทุกคนเนาะจังได๋ก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ว่าอ่ามักเบโนหนึ่งแล้วก็มักเบิ่งคลิปนะทุกคนเนาะโอเคทุกคนบ๊ายบายพ้อกันในคลิปหน้าเด้อ